โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคนด้วย วันนี้เราจะมาฝึกกาโร่ฝึกคอมโบกาโร่ สิบนาทีเหมือนเดิมนะ เหมือนรอบที่แล้วเท่าที่จำได้คือผมไม่ว่า โอ้ ลืม แหลกเลยเมื่อกี้ เหมือนเท่าที่ผมจำได้รอบที่แล้ว เป็นคอมโบที่แบบไม่ one shot นะ รอบนี้เดี๋ยวผม ลองทำคอมโบ one shot ดู ดูซิ เอ่อ อืม อืม เห็นแล้วปวดหัวเลย สอง สาม อัปเปอร์คัต อัปเปอร์คัตแล้วท่าสาม อัปเปอร์คัตท่าสอง เขาทำไงอ่ะ สาม เออ เดี๋ยว เดี๋ยวผมฝึกอันนี้ก่อน หนึ่ง สอง สาม อย่างเงี้ยเหรอ หนึ่ง สอง สาม เออ หนึ่ง สอง สาม โอเค ได้อยู่ มา ลองแล้วกัน ลองเลย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อัปเปอร์คัต แล้วก็เหยียบ แล้วพุ่งไป หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวเขาใช้ท่าสองแล้วไงต่อนะ จำไม่ได้ ไปอีก ไปอีก โอเค เทคสอง โอเคลดเสียงหน่อย จริงๆมันดาวแสลมก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับ ไม่ไหวแล้ว อ่า อืม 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 เทคที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ อืม นะแปดหนึ่งสองสามแปดกด หนึ่งสองสาม พุ่ง แดด หนึ่งสองสามอัปเปอร์คัต มันก็ผิดอยู่สองจุดเนี่ย เหลือกี่นาทีเนี่ย เหลือสี่นาที ฝึกไปเรื่อยๆเลย หนึ่งสองสาม เอ้าอัปเปอร์คัตไม่ติด โอ้ เออไม่เป็นไรแบบนี้ก็ได้ ถ้ามันผิดก็ พอ พอแบบ จะคอมโบต่อได้อยู่นิดนึงสามสิบวินะครับรอบสุดท้ายแล้ว หนึ่งสองสาม เอ่อ ได้แหละอืม อืมได้แหละหมดเวลาแล้วไป จอย Duel ขอร้องไม่เอาทัตสึมากิแล้ว ผมมีความรู้สึกบางอย่าง ว่าเขาเล่นกาโร่ ผมจะเป็นกระจกเงาหมื่นบุปผา ที่กระจกเงาหมื่นบุปผา เฮ้ยแหลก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  ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าไม่เสี่ยงอันตรายเพราะแหลกปุ๊บ โอเคเขาใช้ไซตามะนะครับเขาใช้พี่ไซของเรานั่นเอง เล่นตามสูตรเล่นตามสูตร อาจจะมีผิด ผมอยากรู้เขาต่อยทันได้ไง เอ่อ เฮ้ยไม่ใช่แล้วอย่านี่ อย่าหนีสิครับพี่ อืม เฮ้ย เฮ้ยล้มเฉย เฮ้ยผมเจอคนนี้อีกแล้ว ถ้าผมเจอคนไซตามะคือห้ามให้เขาฆ่าได้นะครับไม่งั้น เขาจะ ฆ่าเราได้สองชีวิต ด้วยอันติ เด้งแจ้งเตือน อือหืออือหืออือหืออันติมาแล้ว เขายังทำอะไรเรา โอ้ผมชอบจริงๆคนหนีแบบนี้ อืม โอ้ต่อยไม่โดน คือ จะหนีอย่างเดียวผมก็ ไม่ไหว ไม่ไหวล่ะ เกมมันยืดเข้าใจไหม อื้อหือ หนึ่งสองสาม ขอให้โชคดี นะเพื่อน ลาก่อน เอ้ย ผมก็ชนะอยู่นะชนะคนหนี <laughs> จะดีใจดีวะเนี่ยก็ขอ จบไว้แค่ อี พี นี้ก็แล้วกันนะครับ รู้สึกว่ามันออกจะเล่นยากมากๆนิดหนึ่ง ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับด้วย ไปละ เจอกันคลิปหน้า